السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد يقول الله سبحانه وتعالى: ورتل القرآن ترتيلا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خ ي ุคังเรียนอัลกุรอานะเรียนกลขอความสันติความมตจิญงระจอัลลท่างประสบแดพี่น้องผู้ร่วมสัทธาที่กำลังให้เกียรติรับชมรายการตลุยแดนตะยุทธทางสถานีโทรทัศน์เยยทีมทีวีทีวีสัทธาชนอยู่ณขณะนี้นะครับกับผมมันสุดสาสกุลครับนำพาตะลุยไปด้วยกันตั้งแต่เวลา5นาฬิกาจนถึง6นาฬิกาตี5จนถึง6โมงเช้า กับการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการอ,าอ,รอ่านนั้นกุรอานอ่านอย่างไรชัดเจนอ่านอย่างไรให้ถูกหลักอ่านอย่างไรให้ถูกต้องตามหลักของวิชาตตจุเพื่อที่จะรักษาไว้ซึ่งความถูกต้องให้เหมือนกับที่ประทานให้กับท่านนับุษษีมวะสุลลาะว่าเลยฮิวะซลลัมโดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงแม้เพียงอักษรเดียวก็ตามพี่น้องที่เครารพทั้งหไหยครับชูโคดรขอบคุณต่อพระองค์ละสุบฮานะฮัวตาลาที่พระองค์ได้ทรงบันดาลให้กับพวกเราทุกคนนั่นก็คือลมหายใจในเช้าวันใหม่ <c oughs> กี่มากมายแล้วกับผู้คนมากมายที่หลับไหลกันในยามค่ำคืนแต่เขาไม่มีโอกาสที่จะตื่นขึ้นมาในเช้าว,วันใหม่แบบนี้อัลลอฮฺสุบะฮานะฮุวะตาลาให้โอกาสกับเราในการที่ให้พวกเราทุกคนนั้นได้ตื่นขึ้นมาในยามเช้าดีๆแบบนี้เพื่อที่จะทำอิบาดเพื่อพระองค์อัลลอฮฺสุบะฮานะฮุวะตาลาเป็นเบ่าวที่ดีของพระองค์นะในหนทางของพระองค์อัลลอฮฺสุบะฮานะฮุวะตาลาได้มาทบทวนได้มาสิกรุลนละได้มาเริ่ึเลงนจรองบริัล สุบฮานะหัวตาอาลาด้วยกับการอ่านอัลกุรอานสิ่งที่สําคัญที่สุดในฐานะที่เรานั้นเป็นบ่าวของพระองค์นั่นคือ,คอการกล่าวว่าอัลฮัมดุลิลลาอัลฮัมดุลิลลาอัลฮัมดุลิลลาวนการสรรเสริญแด่พระองค์พระศุฮานะหัวตาอาลานะครับพี่น้องที่เครารพมางเลยครับร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งกับรายการของเราตามหมายเลขที่ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอธนาคารไทยพาณิชย์4680140931นี่ครับอนะัลฮัมดุลิลลา รายการของเราพบกันนะฮะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์อัลฮัมดุลิลละชุโกรขอบคุณต่อพระค์อัสมาห์นะฮัวตาลาในทุกๆครั้งนะครับนที่พระองค์ได้ทรงบันดาลให้กับพวกเราทุกคนนั้นได้มาพบกันด้วยหัวใจที่มีความผูกพันด้วยหัวใจที่มีความรักด้วยหัวใจที่เรามาร่วมกันร่วมกันตะลุยแดนชีวิตนะครับกันไปพร้อมๆกันณขณะนี้เนี่ยเรามาถึงกันในสุรอัลบูรุจ กันแล้วนะฮะในอายะทีอ่อายะที่6นะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นในอายะที่7ของเรานะครับในรอบสุรัลบูรุจนี้นะครับเราก็จะเสริมทักษะเกี่ยวกับเรื่องของเสียงและสำเนียงคำนองนะครับเพื่อที่จะให้พวกเราทุกคนนั้นได้ร่วมกันแล้วก็เรียนรู้ทำความเข้าใจนะวิธีการออกเสียงนะครับนะหลังจากที่เราได้เจาะประเด็นในเรื่องของตระยนดอักขระตัวอ,อ,กอักษร นะครับเพื่อที่จะให้พวกเราทุกคนนั้นได้เรียนรู้กันนะครับวันนี้คอมเมนต์แรกของเรานะรบังลติปมีล่ามนะครับอัลฮัมดุลิลละกับมานะครับอย่างสง่างามนะครับร่วมตะลุยกันกับเราหลังจากที่นะครพักนะสภาพร่างกายสายตานะครับก่อนหน้านี้นี่ใช้สายตาในการตอบคําถามของเรานะครับจนกระทั่งนะครับบังลติปของเราเนี่ยครับก็น่าจะไปตัดแว่นมาอย่างดีแล้ว นะฮะงวดนี้นี่พร้อมที่จะตะลุยกันไปพร้อมกับพวกเราทุกคนอย่างเต็มที่แน่นอนนะครับก็ะดีภาพและเสียงชัดเจนนะบังลติมของเรานะครับนะคุณชาริฟานครนะครับอัลอมดุลิลละครับผมนะคุณนิกอัสลามวะลัยกุมกาจานเพื่อนเพื่อนทุกท่นานอัสลามครับ <c oughs> คุณชาริฟานะครับมาชาอัลลอฮ์นะครับคุณสมจิตเตด,ดละนี่มาวันซืน์นี้ก็ไปพบกันเจอกันที่นนทบุรีนะครับอ่ามัสยิดนูรุนอิสลามสุราเขียวนะครับนะฮะ Nah, quote yang wah, alhamdulillah. Nah, masyallahเลย. Kuntupalak Tongruh, nah, assalamualaikum, kakak, wassalam. Kunt Mali Muhammad, assalamu alaikum, alhamdulillah. Nah, alhamdulillah, nak kumpul ni. Nah, masyallah, Nur Nahr. Nih, kuntsumjit, assalam, kakak, kakak, lah, tuh tahn. Kunt Asia, assalamualaikum, wassalam. Kunt Wannana, nak kumpul ni. Masyallah. Kunt Wannana, nak kumpul ni. Masyallah. Kunt Wannana, nak kumpul ni. Masyallah. ก็ค่ะค่สมาธรรมชุตโตนะครับก่ะยววรีนะครับอ ل ح م د لله ล ع ل ي ك วะอะลัยกุมุสสลามวราวเราแก้ตุ้รับสลามทีเดียวเลยแล้วกันนะครับอาอชาลล๊อรับชมจากที่ใดหนแห่งตำบลใดจังหวัดอะไราประเทศอะไรแจ้งการรับชมของพี่น้องชัดเจนหรือไม่นะครับนะแจ้งการรับชมของพี่น้องน,นะครับพี่น้องที่กลรงไหลครับนะรบเรามาเจาะประเด็นกันนะครับ

الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين سورة البروج بسم الله الرحمن الرحيم والسماء ذات البرود واليوم الموعود وشاهد ومشهود قتل اصحاب الاخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها كعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم إلا أن اهتموا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والارض والله على كل شيء شهيد ان الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق ان الذين امنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الانهار ذلك الفوز الكبير إِنَّ بَطْشَ رَبِّكَ لَشَدِيد، إِنَّهُ هُوَ يُبْدِئُ وَيُعِيدُ، وَهُوَ الْغَفُورُ الْوَدُودُ، ذُو الْعَرُشِ الْمَجِيدُ فعال لما يريد هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط بل هو قران مجيد في لوح محفوظ صدق الله العظيم al อาชาลาลฮะมดุลิลลาห์อมกาลเรียงครับพี่น้องที่กองหนวครับ43ท่านนะครับผมขออนุญาตคนละหนึ่งแชร์นะครับคนละหนึ่งแชร์ลูกศรด้านล่างซ้ายมือกดเข้าไปแล้วพิมพ์คําว่าโพสตเลยนะนะกดเข้าไปแล้วก็กดไปที่ไรครับโพสอัลฮัมดุลิลลาห์ใครแชร์แล้วนะครับ นะใครแชร์แล้วนะครับนะอัลฮัมดุลิลละเลยนะครับจะจะกลลระลอกไพรอนขอให้ได้ทุกอัขระทุกตัวอักษรภาคผลบุญนี้ถึงทุกๆท,ท่านนะครับอลัลฮัมดุลิลละมีเนี่ยเราเป็นอาละมีเมื่อวานนี้พี่น้องที่กรกมไหรครับโอโ้โหลายเส้นสวยงามมากเลยนะผมบอกได้เลยลายเส้นสวยงามมากนะครับ <c oughs> อาจจะดูยัวเยียไปบ้างนะครับแต่ผมบอกได้เลยว่ามันคือศิลปะแห่งตัจวิตเลยนะฮะอลัลฮัมดุลิลละ มันคือศิลปะแห่งตะจุิดเลยนะฮะอัลฮัมดุลิลละเลยนะครับ,อ,รนะรบอ่ามาชาัลลอเมื่อวานนี้นะอายะที่ห้าและอายะที่หกนะฮะเราได้อ่าบอกได้เลยว่าอ่านะเราเราเราครอบสองอายะเลยเพราะว่ามันเป็นอายะสัน้นนะครับนะอัลฮัมดุลิลละแชร์แล้วค่ะเป็นสิบแชร์เลยอัลฮัมดุลิลละกะมุริยะางของเรานะคุณะดาการชนะเกษมนะครับฝากติดตามตลอดไปเลยนะครับมาชาลลัลออัลฮัมดุลิลละนะครับ ما آه مو عنينا كاب اياتها لا اياته أن ذات الوقود إذ هم عليها قعود لا وَنِكَب وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود อืมจอเจะประเด็นครับอักษรวาวฐานเกิดอยู่ที่ริมฝีปากรหัสจัยยดว่าปอหูนี่ครับจเจอ,อบ่อยมากเลยฮะตัวนี้นะริมฝีปากและหูปากไม่ว่าจะมาในรูปลักษณะสระใดก็ตามนาะฟัตฮาดังว่ากัสรอดังวีบอมมดาดังวูนะครับฟัดอัตดังวันกัสรอตดังวินบอมมาตัดังวุนนะมัดอาดังวา มัดอีดังวีมัดอูดังวูนะครับอั้งหมดทุกสระหูปากทั้งสิ้นนะอักษรวาวนี้นะครับนะบเพราะฉะนั้นรักษาริมฝีปากนะฮะทั้งบนทั้งล่างของเราเอาไว้ให้ดีนะครับอย่าให้ดนพึ่งต่อย <c oughs> นะหรืออย่าอย่าเป็นร้อนในนะครับบางทีมันมันหูไม่ได้นะนะบางทีมันหูไม่ได้นะครับ วะวหุมนะเอาเอาไปจังหวะแรกเลยแล้วกันวะฮหุมไปลาวะฮหุมไปลานะฮะไปดูตัวที่สองครับอักษรฮาใหญ่ฐานเกิดอยู่ที่ลอคอลอคอพอลึกสุดของลำคอและมีการอะไรมีการพ่นลมนะฮะลึกสุดของลำคอมีการพ่นลมนะมา,าละัลองแล้วก็มีมสูกูลแน่นอนครับ เจอหุกกมแน่นอนเป็นหุกกรมเกิดขึ้นแน่นอนมีมสูกูนพบอยนหุกกมนี้เรียกว่าอะไรครับหุกกมนี้เรียกว่าอะไรครับหุกกมนี้เรียกว่าอะไรครับรู้แล้วแหละว,ว่าชอมีมนะอ่าชอมีมใช่ไหมมีมสูกูนพบกับอักษรอินนี่ยครับ <laughs> มาอัลลอฮ์นะกาบุลันนะครับอ่า วันก่อนได้รับน้ําพึ่งนะครับมาหนึ่งขวดกะบูหลันไปตีพึ่งมานะอ่าโดนแล้วใช่ไหมชอมีมนะครับหุกคมนี้เรียกว่าอัลอิซฮารุชชาฟวีถูกต้องครับนะกะชาริฟะพิมพ์ภาษาอรับเก่งมากอัลฮัมดุลิลลาเลยนะครับแชทอักษรมีมวะฮุมอาลาวะฮุมอาล่าหุมอาลามีมสูกูลฐานเกิดอยู่ที่ใดคำถามต่อมา มีมสูกูลฐานเกิดอยู่ที่ใดบางตรติมาแล้วครับ ishafawi s h o มีมถูกต้องครับมิมสูกูลฐานเกิดอยู่ที่ใดมาแล้วครับมิมสูกูลฐานเกิดอยู่ที่ใด <c oughs> มิมสูกูลฐานเกิดอยู่ที่ใดมิมสู่กูลฐานเกิดอยู่ที่ใดครับผมมาชาลลอคุณอาเซียนะเช่นเดียวกันเลยนะนะา มีมสูกูลฐานเกิดอยู่ที่ใดมีมสูกูลฐานเกิดอยู่ที่ใดมีมสูกูลฐานเกิดอยู่ใดมาชาลลมีมสูกูลฐานเกิดอยู่ใดนะะยาวเรศบอกว่าฐานเกิดอยู่ที่ริมฝีปากนะครับมีมสู่กูลฐานเกิดอยู่ที่ใดบางคนบอกบอกอยู่ที่โพงปากนะครับอย่าลืมนะครับมีมสูกูลนูนสูกูล นูนมีชัด,ดและมีมีสระชัดฐานเกิดอยู่ที่โพรงจมูกเสียงขึ้นต้องขึ้นจมูกนะครับแต่ในการแตะตัวเนี่ยอ่าในการแตะตัวเนี่ยก็คือให้ชัดที่ริมฝีปากใช่ไหมล่ะอักษรมีมนะอ่าแต่ว่าฐานเกิดของเขาที่มัน,ม,น,ม,นมันมีอยู่สองฐานเกิดใช่ตายตัวกับไม่ตายตัวถ้าตายตัวอักษรมีมฐานเกิดอยู่ที่ริมฝีปากนะครับอีกฐานเกิดหนึ่งของเก้าก็คืออยู่ที่โพรงจมูกเพราะเสียงจะต้องไปขึ้นที่จมูกนั่นแหละครับ น้าอุมอะลกอ่าต่อไปลยนะครับอิซฮารชั่วววยลช่อ่าอิซฮารอิซฮารชัาวีนะอ่านชัดที่สองริมฝีปากเนื่องจากอักษรมีมฐานเกิดของเขาก็อยู่ที่ริมฝีปากด้วยเหมือนกันนะครับฐานเกิดที่ตายเตือของอักษรมีมเนี่ยนะแต่ท่านี้ถ้าพูดถึงมีมสู่กูนเนี่ยเสียงของเขาก็จะไปขึ้นที่จมูกด้วยเช่นเดียวกันโอเคนะครับนะมาชาอัลลนะ วะฮุมอะลาอักษรเฝ้าระวังอักษรอ,อีนฐานเกิดอยู่ที่กอคอกลางลำคอมีการเอื้อคอเกิดขึ้นอ่า,าอัลลอฮ์คอคอกลางลำคออักษรอีนอาอิอูอ,อัลลาอัลลาอัลเลาอา,อา,อา,อามีการเอื้อคอนะครับเราจะออกแบบธรรมดาได้ไหมวะฮุมอะลลาอะลา มันไม่ได้มันไม่ถึงอักษรอ,อีนนะมันยังอยู่ส่วนลึกอยู่เป็นตัวฮมนะวัมซะนะวะฮุมอะลลอาลาอาลาออกเสียงตามไปนะอาลาอะลาอาล ى, อาล ى, วะฮุม,นะาม ى, อาเลอะฮุมอาเลอาอ่าโอเคนะครับไปเลยต่อไปอักษรรามฐานเกิดอยู่ที่ปอลอกองงอ ปอลกอ,องอปาลินจรดกลางเงือกฮกระดกลิ้นขึ้นไปหรือเพดานปากด้านบนนะรับชมอเมริกาภาพเล็กเสียงชัดเจนท่านอาจารย์มโนศักด์ละไมกุลนะครับนะนะท่านเป็นถึงอิหมัมประจํามัสยิดนะนะมัสยิดอะไรนะครับาอาจารย์นมโนศักดิ์ที่อเมริกาใครผ่านไปที่อเมริกานะไปละหมาดที่มัสยิดของท่านอาจารย์มโนศักดิ์ได้ วันก่อนนี้มาเยี่ยมที่ห้องส่งนี้แล,ล,ล้วอลฮัมดลิล้วเลยนะมาชาลลอมาชาลลอคุณรัสลีรัสลีนะครับรัสลีฝากติดตามตลอดไปเลยนะครับนะมาชา,าลาาลอวะอิลกุสลามนะพวกุ่านกำลังทำอะไอูนะอะฮามาอะฟอลูมามีมอะลิฟมา อาลาลาตัวนี้มัตบีรัรสมีนะครับมีอลิฟเล็กอยู่นะครับยาวอยู่ที่สองฮารากัดมาตัวนี้ก็มัดตัวบีรฮาร์ฟีนะครับยาวสองฮารากัดเหมือนกันอักษรมีฐานเกิดอยู่ที่ปอปาปอปาหมายถึงอะไรครับริมฝีปากนั่นเองปากบนปากล่างแตะกันเฉยๆนะไม่ต้องเม้มปากมากนะครับเราจะไม่บอกว่าุมอัลมมาแบบเต็มปากเต็มคาแบบนี้นะครับพอเต็มปากเต็มคาแบบนี้ก็นะครับ อามสยิดอัลบบยานนะครับมสยิดอัลบบยานอยู่ที่น้าประเทศอเมริกานะผมไม่ไม่ทราบว่าอย,อยู่อยู่รัฐไหนนะครับนะ่าใครผ่านไปอเมริกานะครับไปละหมาดได้นะามาชะลอวะฮุมอะลามอัลฟอลูน่าไปกันต่อเลยนะครับอัฟอลูน่าคำต่อมาอัฟอลูน่า Yes I อลนะูนจังหวะแรกครับอักษรยาฐานเกิดอยู่ที่กอลอกลางลิ้นกอลอกลางลิ้นไปพบกับอักษรฟามาครับเมื่อตัวหนึ่งตัวใดนะครับถูกสะกดผมก็จะถามว่ามีสิฟัดอะไรบ้างอักษรฟามีสิฟัดอะไรบ้างฐานเกิดเขาอยู่ที่ปอพปอพก็คือริมฝีปากมีการพ่นลม อักษรฟามีสิทัตอะไรบ้างครับมาชอลล์อักษรฟามีสิทธิอะไรบ้างครับ <c oughs> าาอักษรฟามีสิทธิอะไรบ้างครับ <c oughs> มาชอลล์มาชอลล์อะลัฮัมดุลิลลาอิสฮัดอามใช่ถูกต้องครับอ่าตัวฟานี่อิสฮัดอามแต่คําถามก็คือว่าอักษรฟามีสิทัตอะไรบ้างหนึ 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าอลัฮัมดุลิลลา มาดูกันเร็วใครตอบก่อนจะออกเสียงฝ้าชัดเจนหนึ่งต้องพ่นลมจะออกเสียงฝ้าชัดเจนสองเสียงต้องหลวมไหลออกมาจะออกเสียงฝ้าชัดเจนนะไม่ต้องยกโคนลิ้นไม่ต้องดังฟอ้นนะฝ้าฟาตาฟอ้นไหมแฟนะ่เสียงตรงเป็นอักษรเสียงผอมไม่อ้วนนะครับเป็นอักษรที่ไม่มีเย,ย่ๆหมายถึงเราจะต้องไวที่จะต้องแตะมันโดยการเอาฟันบนมาแตะที่ริมฟีปากล่างนะอย่างรวดเร็วอย่าช้า นะครับนี่คือลักษณะของสอนฝ่ากเยาวเรศของเรานะครับนะราชนีแห่งตะจวิดของเรานะตอบมาเป็นคนแรกอัลฮัมดูลิละรับน0งรอยคะแนนมาอัลลอฮฺ์วะฮุมอะลาายัฟอาลูยัฟยัฟมีการพ่นลมออกมาด้วยนะคนที่สองท่านมานะครับคุณอาเซียนะคุณสุอนะุไอบัอนะ่าใช่ไหมคุณสุไอบักใช่ไหมเอ่ย สุวยไบัปานพมมาชาลลอุ์อัลดุลลลห์ปานพุ่มใช่ไหมเอ่ยนะมาชาลลอฝากติดตามตลอดไปเลยนะครับอัลลฮัมุลลลละห์ว ه م على ما ي ف ع ل و ม ما ي ف ع ل و อักษรอีนอักษรเฝ้าระวังคอคอ,อกลางลำคออ่าเจาะประเด็นแล้วโยงวันนี่เลยยَ ف ْ ع َ ل ُ و ن َลูนะล นะอักษรลาเมื่อสกูนี้ก็เจาะประเด็นไปแล้วก็โยงมานี่เลยเช่นเดียวกันนะครับและมัดนี้มัดตอบีมัดตอบีอีฮารฟ์ฟีอักษรมัดมีอยู่สามตัวอักษรมัดมีอยู่สามตัวมีตัวอะไรบ้างมาชาลอาคำถามต่อมารับหน,นึ่งร้อยคะแนนอักษรมัดมีอยู่สามอักษร มีอักษรอะไรบ้างใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆนะครับอ่านี่โอ้โหอย่างรวดเร็วเลยมัตตบีนะครับลูมีอยู่สามตัวใช่ไหมอลีบวาวยาโขกะยวเรตนะครับรับไปอีกหนึ่งรอยกะแนนอัลฮัมดุลิลลาห์วะฮุมอะลามายัฟอาลูนอาลูนอืมมาชอัลอและตัวนูนนะครับ ฐานเกิดเดียวกับตัวลามเมาื่อสักครู่นี้นะครับอา้าโยงไปนี่เลยแล้วกันนะจะได้ไม่ต้องใช้พื้นที่อะไรมากมายนะครับแต่เสียงเขาจะขึ้นอะไรครับคอยชูมโพงจมูกนะ่าก่อนที่จะออกหน้านะ่ะเสียงก็จะไปผ่านจมูกมาก,ก่อนน่าน่าย่ลูนะ่านยะ่อลูน่าไปเลยนะครับบิลมุมิมีน่เิลมุมินีนะ่า อ่าบิลมุมินีนะบากะสลอมบีฐานเกิดอยู่ที่ริมฝีปากปอปาแต่ยังไม่มีการสะท้อนเสียงนะครับจริงๆแล้วอักษรบานเนี่เป็นหนึ่งในบรรดาอักษรที่มีการอะไรมีการสะท้อนเสียงนะครับรู้แต่ตอบไม่ทัน <c oughs> กะบุลหลันของเราเนะี่ยมาชาลล์คุณสุไอบาร่วมตอบกันปไปกับเราด้วยเช่นเดียวกันนะครับคุณฮาริมักมาชาลล์อ่าซาริร อีซอเนะยมาชาลอนฮามดิลลายินดีครับยินดีครับอิสฮัดกอมาเรียนะลามกอมารียหลังจากอาลิฟรามไปพบกับอักษรกอมารียหนึ่งในอักษรกอมารียะก็คืออักษรมีมบิลมุมินมิสำคัญก็คือชอลามชอรามก็คืออ่านชัดรามกระดกลิน้นอักษรรามขึ้นไปยาใหเสียงออกที่จมูกเพราะถ้อออกที่จมูกเดี๋ยวจะกลายเป็นตัวนูนเจ็ดสิบท่านนะครับนะพี่น้องครับนะฝากพี่น้องช่วยกดแชร์นะครับให้ถึงร้อยสักที บิลมุมินีนะเราจะไม่อ่านว่าบินบินเป็นบอรสระอีกนอนหนูไม่เอาบินไม่เอาบิลกระดกลินนะกกล้นให้ดีนะกระดกลิ้นให้ดีบิลมุมินีนะบิลมุมินีนะบิลบิลมุมินีนะโอเคนะครับหนะ้าอักษรลามนะอักษรลามก็จะออกเสียงกระปอลอก,กองอ,งอเนี่ยนะครับนะปลายดินจะดกลางหนระือพิานปากด้านบนอักษรลามเนะี่ยนะครับ จะออกเสียงให้ชัดเจนนี่หนึ่งไม่พ่นลมสองเป็นอักษรเสียงระหว่างกลางสามเป็นอักษรเ,เสียงตรงนะไม่อ้วนสี่เป็นอักษรเสียงผอมห้าเป็นอักษรที่ไวเพราะว่าจะต้องรีบตวัดลิ้นใช่ไหมและหกลักษณะของเขาก็คืออิลฮิรอฟการการอะไรครับการตวัดลิ้นหรือการตะแคงลิ้นขึ้นไปนะกระดกลิ้นขึ้นไปนะบิลมูมีนีนะอักษรมีมนะครับเราได้อะไรครับ เราได้เจาะประเด็นไปแล้วนะครับเราได้เจาะประเด็นไปแล้วนะเราได้เจาะประเด็นไปแล้วอลชอม,มิีมอ่ะคน,คนละที่กันนะฐานเกิดอยู่ที่ปอปลาเฉยใช่ปอปลาเฉยนะอักษรมีมนะครับอักษรมีมนะบิลมุมีนิมุมีนิอัอกษรฮามซังอักษรฮามซังพี่น้องครับนะ ฐานเกิดอยู่ที่ลอคอลึกสุดของลาอําคอมาชาลอร์ดทำดูแลเวลาเดินไวมากะลอคอลึกสุดของลาอําคอนะอักษรมีมวันนี้เจอหลายตัวนะครับเอาโยมันี่ก่อนยโยมันี่ก่อนมีมีเป็นอักษรเสียงแน่นนะครับอักษรธรรมชานะมุมีนี่เนยนะนะตัวีอีฮาร์ฟฟีนะใช่ไหนอหนตัวพีอีฮาร์ฟฟีอยู่ตรงไหนนีใช่ไหมนี ใช่ถูกต้องครับโอ้โหไปอย่างรวดเร็วเลย <laughs> ผมนี่ช้าใช่ไหมเอ่ยมาชัล <laughs> อมีนีนนะวันนี้เจอเจอ,เจอทั้งตอบีอีอลิฟตอบีอีวาวและตอบีอียาเลยนะอ่านูญานีนะครับยาวอยู่ที่สองฮาราเกตนะอักษรนูนเมื่อสักครู่นี้ก็จบประเด็นไปแล้วนะครับนะไปตัวต่อไปเลยละกันในจังหวะชูฮูดชูฮูดอักษรเชนฐานเกิดอยู่ที่กอลอกอลอพอพัน สามขีดหมายถึงมีการกระจายลมเกิดขึ้นนะชูอ่ามีการกระจายลมออกมามีการกระจายลมออกมานะครับวะฮุมอะลามายัฟอาลูนบิลมุมินีนชูฮดแลกสอนหาใหญ่เราก็ได้เจาะประเด็นไปแล้วฐานเกิดอยู่ที่ลอคอลึกสุดของลง่องคอแล้วก็มีการอะไรมีการพ่นลมเกิดขึ้น ฮูตัวนี้นะครับเป็นตัวปีเป็นอะไรครับเป็นอาริธลิสซูกูนอินสองสี่หกอินสองสี่หกพี่น้องครับและที่เราเลือกอ่านอยู่เป็นประจำก็คือหกฮารกัดฮูฮาดอมะวาฮูนะลากนะไปอยู่ที่หกฮารลเกดพอถึงหกฮารลเกดแล้วเนี่ยเราก็ทิ้งท้ายด้วยกับอักษรดานนะครับนะความยาวที่ถูกขวางกันด้วยกับสระสุกูอักษรดานฐานเกิดอยู่ที่ พลคฟาสะอะสะหมายถึงมีการสะท้อนเสียงนะมีการสะท้อนเสียงนะสะท้อนเสียงแบบอะไรกูบรอวัลุมะลาาย่ฟอาลูนบิลมุอมินีนชูดชูด่าสะท้อนเสียงอักษรดานนะครับอ้าว ما توان كاب؟ 3 تيو تيو تي وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. วَาและวะวะ على ما يفعلون بالمؤمنين شهود صدق الله العظيم เอาแล้วครับพี่น้องที่กรอบรักตั้งไรครับนะอินชาอัลลอฮ์นะครับเดี๋ยวในช่วงที่สองนะในสุรานี้เนี่ยจะเพิ่มทักษะในเรื่องของการอ่านนะ เรียนเสียงสำเนียงทำนองด้วยเช่นเดียวกันนะครับใครที่ยังไม่เคยโทรเข้านะินชาอัลอ์ในช่วงต่อไปพบกันนะครับในสุลฮ์อัลบูรุจส่วนใครที่ยังไม่ได้ส่งสุลฮ์อัตตอริกสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายนะครับเป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะครับในช่วงนี้ไปรับฟังเสียงอาจารย์กันก่อนนะครับแล้วก็ไปละหมาดสุบฮีกันก่อนและเดี๋ยวมาพบกันในช่วงที่2ต่อไปช่วงนี้ขอริเชิญทีมงานครับ